สวัสดีครับ ผมพีทนะครับ จากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะครับ ก็วันนี้มาพบกันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ อังคารที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับพอดีช่วงที่ผ่านมาในสัปดาห์ที่ผ่านมาผมไม่อยู่ในพอดีนะครับพอดีไปต่างประเทศแล้วก็เลยไม่มีเวลาได้มาอัปเดตข้อมูลนะครับ ก็เลยเดี๋ยววันนี้จะเริ่มกลับมามีเวลาแล้วก็จะทยอยมาอัปเดตมุมมองไอเดียสถานการณ์ในการเทรดของเหรียญคริปโตต่างๆนะครับ ประมาณนี้ ก็วันนี้จะมาคุยกันในหัวข้อเทคนิควิเคราะห์กราฟประจำวันนะครับจะมาวิเคราะห์ในส่วนของตัวของตัว ETH หรือว่า Ethereum นะว่ามีมุมมองแล้วก็ไอเดียในการเทรดอะไรบ้างนะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ในมุมมองของสถานการณ์ของ Ethereum นะครับ ก็จะทบทวนต่อจากของเดิมเลยนะครับที่เราเคยคุยกันนะครับ ในมุมมองที่เรามองว่า cycle เนี้ยนะครับมีโอกาสที่จะจบแล้วอาจจะเป็น A B C of Zigzag ใช่ไหมชุดนี้นะครับที่ลงขา C แล้วตัวนี้อาจจะเป็นการขึ้นของ New Cycle ซึ่งชุดเนี้ยเราก็มองว่าจากภาพของ Time Frame Month เนี่ยเราเดี๋ยวเราค่อยๆไล่ไปเราจะเห็นว่ากราฟเนี่ยมีสวิงอยู่หนึ่งสวิงสองสวิงสามสวิงซึ่งตอนนี้เรากำลังอยู่ในสวิงที่สามซึ่งถ้าเรามองว่าตรงนี้มันขึ้นเป็นเป็น non อาจจะเป็นแค่ A B C หรือเปล่าเรากำลังอยู่ในขา C ในภาพใหญ่หรือเปล่า ซึ่งเราก็มาไล่ดูต่อว่าจุดเนี้ยไอ้ขา C เนี่ยสามารถขึ้นไปอะไรได้บ้าง ซึ่งพอเราไล่มาแล้วเนี่ยมุมมองที่เราตามขา C อยู่เราก็ mark จุด low ไว้นะครับ ก็คือจุดต่ำสุดก็เอาเส้นนี้ปัก mark ไว้นะครับ ขึ้นมาทำไมเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยมีสวิงก็คือหนึ่งสวิงสองสวิงสามสวิงนะครับ แล้วก็เนี่ยจะเป็นการย่อสี่สวิงเพื่อขึ้นห้าสวิงหรือเปล่า หรือว่าถ้าในภาพใหญ่ของตรงนี้อาจจะเป็นแค่หนึ่ง สอง แล้วขึ้นสามที่ยังไม่จบหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวอาจจะมีการย่อของขึ้นสี่ใหญ่เพื่อขึ้นขึ้นห้าอีกหรือเปล่า อันนี้ในภาพใหญ่นะ ประมาณนี้ใน time frame month ส่วนเรากลับไปดู time frame week เนี่ยเพื่อให้เราดูข้อมูลที่มีความสอดคล้องแล้วก็เชื่อมโยงกันมากขึ้นเนี่ยพอเราดูจาก time frame week เนี่ยเราจะเห็นว่าจากจุดที่เรา mark low เราเห็นว่าสวิงเนี่ยมันจะมีการทำราคาก็คือหนึ่งสวิงสองสวิงสามสวิงสี่สวิงห้าสวิงนะครับห้าสวิงซึ่งตอนนี้ถ้าเรามองว่าตัวนี้คือขา C ในภาพใหญ่ใช่ไหมตัวนี้อาจจะเป็นขึ้นหนึ่งย่อสองแล้วตัวนี้คือขึ้นสามตัวนี้คือขึ้นสี่นะประเด็นอยู่ที่ว่าสี่เนี่ยจบหรือยังแล้วก็เตรียมขึ้นขึ้นห้านะครับซึ่งตอนนี้มันมันยังออกได้หลายมุมมอง ซึ่งส่วนตัวเนี่ยตอนนี้ในไอเดียแรกที่ตามอยู่ก็คือมองว่าสี่น่าจะจบแล้ว ตอนนี้เรากำลังน่าจะอยู่ในขาของขาที่ห้าเพราะไม่ว่าจะเป็นสี่ที่ยังไม่จบนะครับก็ support ในการขึ้นของขาที่ห้าอยู่ดีนะครับไม่เมื่อเมื่อมีการฟอร์มตัวครบ loop เนี่ยไม่ว่าจะเป็น triangle หรือ flat อะไรก็แล้วแต่ครบ loop แล้วก็ยังขึ้นขาที่ห้าได้อยู่ดี ยกเว้นว่าไอ้ขาสี่ไอ้ขาสี่ตรงเนี้ยมีการปรับตัวลงมาลึกเนี่ยมุมมองที่เรามองว่าจะมีขาห้าลุ้น new high ตรงนี้อาจจะเปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกว่ามันจะไม่ไม่ไม่ได้ตายตัว เพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าเราก็เลยวัด target คร่าวๆได้ว่า ข้างแรกตรงนี้เป็นคลื่นหนึ่งคลื่นสองตรงนี้คือคลื่นสามนะครับ เราวัดได้คร่าวๆว่าขาห้าจะยาวเท่าไหร่ แล้วก็เอาจุดเริ่มต้นของอ่าจุดสิ้นสุดของขาที่สามมาเทียบมามามาดูที่จุดเริ่มต้นของคลื่นสองนะ แล้วก็วัดขึ้นไปนะครับเดี๋ยวผมวัด ปกติถ้าตามทฤษฎีบอกว่าขาที่ห้าจะยาวอย่างน้อยนะครับไม่เกิน หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เทียบกับคลื่นคลื่นสามใช่ไหมแปลว่าผมก็เลย mark ไว้ชุดนี้ว่า เป้าหมายของการขึ้นของ Ethereum ชุดนี้ก็คือถ้ามันเป็นขาที่ห้าจริงๆเนี่ยอย่างน้อยๆควรจะไปถึง หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าหนึ่งสาม นะครับหรืออาจจะ หนึ่งเก้า อยู่ที่ high เดิมก็พอโอเคนะก็คือ หนึ่ง หนึ่งเจ็ดสี่สาม แต่ส่วนตัวเนี่ยเล็งเป้าที่ หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ ถึง หนึ่งแปด เก้าสาม นะอันนี้เป็น target ของของขาที่ห้าเพราะฉะนั้นถ้าเราให้ตัวนี้เป็นเป็นขาสี่ที่จบเดี๋ยวเรามาไล่ดูว่าขาห้าตัวนี้จะขึ้นเป็นอะไรได้บ้างนะครับส่วนตัวถ้ามองตอนเนี้ย ถ้าจะขึ้นขาที่ห้าเนี่ย ถ้าดูตัวนี้เราเห็นว่ามันมีแท่งเขียวเห็นไหม อ่าเหมือนเหมือน engulfing นะก็คือคุมแท่งแดงก่อนหน้านี้ไปแล้วเป็นสัญญาณกลับตัวที่ดีนะแล้วก็ปิดได้ด้วย ส่วนตัวก็มองว่าตรงเนี้ยมองว่าเป็นการพักตัวเพื่อขึ้นต่อนะ bias แบบนี้นะเพราะฉะนั้น ตรงเนี้ยยังไม่แน่ใจว่าจะขึ้นไปอะไรอาจจะเป็น A B C หรือจะเป็นหนึ่ง สองแล้วตัวนี้เป็นขึ้นสาม สี่ ห้าอีกหรือเปล่าก็คือห้าเนี่ยอาจจะมี อ่า impulse อีกชุดหนึ่งหรือเปล่าซึ่งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอกราฟเฉลยนะครับซึ่งตอนนี้ผมมองส่วนตัวนะถ้ายังพักตื้นเลยเนี่ยยังมองว่ามีโอกาสที่จะขึ้นต่อแผ่เป้าโซนด้านบนได้เพราะฉะนั้นมองภาพระยะกลางเนี่ยฝั่ง buy ก็ยังได้เปรียบแล้วก็ยังมีลุ้นได้อยู่นะครับเราเรา drop มาดู time frame day กันต่อ ครับพอเรา drop มาดู time frame day เนี่ย จากจุดที่เรา mark ตรงนี้ใช่ไหมเราจะเห็นโครงสร้างด้านในชัดเจนขึ้นอันนี้เป็น high ใช่ไหม ที่ที่เป็นจุดถามว่าห้าจบตรงนี้ได้ไหมก็จบได้นะเพราะว่ามีสัญญาณ divergence เป็นตัวบ่งบอกอยู่แล้วนะครับเป็นตัวบ่งบอกแล้วว่ามีโอกาสที่คลื่นห้าจะจบได้เพราะฉะนั้น ตอนเนี้ย แล้วก็มีการ break high ขึ้นไปแล้วด้วยเพราะฉะนั้นถามว่ามันไม่ถ้ามันไม่ break high เนี่ยก็มีโอกาสนะที่ Ethereum อาจจะพักตัวลงลงได้หรือหรือว่าถ้าชุดนี้มีการกินเวลาออกข้างนานๆเนี่ยอาจตรงนี้ก็น่ากลัวเพราะว่า มันอาจจะเป็นการเก็บของ ของ cycle ในการย่อมากกว่าเพราะฉะนั้นถ้าจะขึ้นไม่ควรใช้เวลานานนะส่วนตัวมองว่าภายในสัปดาห์นี้หรือสัปดาห์หน้าเนี่ยควรจะไป ไปอย่างน้อยไป break high เดิมหรือว่าถึงเป้าเพื่อทำลายเงื่อนไขของภาพของการลงให้ได้ก่อนนะครับเพราะตอนนี้มันยังมีมุมมองที่ก้ำกึ่งอยู่ ผมก็เลยมองว่าถ้าตรงนี้จะเป็นการขึ้นของคลื่นห้านะพอเรา drop เข้าไปดู time frame day ผมเลยมองว่าตรงนี้จะเป็นคลื่นหนึ่งนะครับตรงนี้จะเป็นการฟอร์ม ขา A ขา B ขา C หรือเปล่าแล้วตัวเนี้ยก็คือจบสองมาแล้วเดี๋ยวเตรียมวิ่งขึ้นสามแล้วก็สี่ ห้าอะไรก็แล้วแต่ซึ่งส่วนตัวมองว่าถ้าเกิดว่าจะเกิดขึ้นห้าได้น่าจะเป็นตัว diagonal มากกว่านะครับสอง สาม สี่ ห้าเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็น impulse เนี่ยความยาวของมันเนี่ยมันน่าจะเกินคลื่นห้าผมเลยมองว่ามันไม่ค่อย make sense ตอนนี้ก็เลยเป็นการคาดการณ์นะหรืออาจจะขึ้นมาเป็นแค่นอนก็คือ A B C ชุดเดียวหรือเปล่าอันนี้ ก็ยังไม่รู้นะครับอ่ะส่วนตัวก็มองว่าชุดเนี้ยมีโอกาสพักก็ขึ้นต่อตอนนี้พักราคาพักอยู่ในโซนพักตื้นก็คือถ้าเราวัดทางชุด ที่ retracement นี้ลงมาก็คือ พักเนี่ยถ้าดูขาแรกเนี่ยมันถึงแนว สามสิบแปดจุดสอง แล้วก็มีการดีดขึ้นไป ถ้ายืนเหนือโซน หนึ่งพันหกร้อย ได้นะ ถ้าตีตีกลมๆเอาแนว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมมองว่าอาจจะลุ้นที่จะไปหาเป้า new high ได้ แต่ถ้าจะหลุด หกสิบเอ็ดจุดแปด ก็คือ หนึ่งห้าหกแปด เนี่ยผมมองว่าไอ้มุมมองของห้าที่จบเนี่ยมันจะเริ่มมีน้ำหนักมากกว่านะครับอ่ะมองเบื้องต้นมองประมาณนี้ เพราะฉะนั้น ตรงเนี้ย ถ้าจะขึ้นต่อก็ไม่ควรใช้เวลานานนะก็คืออาจจะภายในวันสองวันเนี้ยควรจะขึ้นต่อไปได้แล้วนะครับ ถ้าดูจากใน time frame day นะ แต่ถ้ายังไม่จบก็ตรงนี้ยังไม่รู้นะว่ามันจะขึ้นเป็น A B C แล้วขึ้นเลยหรือเปล่า หรืออาจจะเป็น D E เป็น triangle แบบนี้ก็ได้แล้วค่อยขึ้นอ่าแบบนี้ก็ไม่ผิด เพราะฉะนั้นก็ยังมีเวลา sideway อาทิตย์นี้ได้อยู่ แล้วก็ไปลุ้นอาทิตย์หน้าก็ได้อยู่ แต่ขอให้ยืนเหนือในโซนบนไว้นะครับ ประมาณนี้ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรา drop ไปดู time frame สี่ชั่วโมงครับ พอเรา drop ไปดู time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นโครงสร้างเนี่ย ก็ผมเลยมองว่าถ้าตราบใดนะที่ราคายืนเหนือ low นี้ได้เนี่ยมีลุ้นที่จะไปเห็นเป้าด้านบน ถ้าหลุดตรงเนี้ย ไม่ได้ไม่ได้ใช้เวลานานก็คืออาจจะมีแค่ไส้หรือว่าไม่ได้ไม่ได้หลุดเสียหายอะไรมากนะแล้วกลับไปได้เร็วๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะไปได้อยู่ แต่ถ้าหลุดแล้วยืนเป็นแท่งแดงนานๆแบบเนี้ยสองสามแท่งอย่างแบบเนี้ย มีโอกาสนะที่ราคาอาจจะเป็นการเด้งผู้ลงต่อนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังเป็นการคาดการณ์ล่วงหน้าอยู่ เพราะนั้นพอเรามาดูแล้วเนี่ยไอเดียในการเทรดตอนนี้ผมก็เลยมองว่า ถ้าราคาย่อมาตรงเนี้ย หน้า buy แล้วใครจะเป็นตรงนี้ก็ได้นะแล้วก็หรือว่ารอดูที่โซนรับตรงนี้ก็ได้แล้วก็ใช้ low เนี่ยเป็นจุด cut ก็คือหนึ่งหกสองแปดเป็นจุด cut นะครับแล้วก็ใช้หนึ่งหกหกสี่นะถ้าเกิดว่าใครจะเข้าอันหนึ่งหกหกห้านะหรือว่ารอจุดตรงนี้เข้าไปก่อนหนึ่งไม้ก็ได้ แล้วก็แนวรับถัดมานะก็คือ หนึ่งหกห้าหนึ่งเราก็มองที่โซนแนวต้านหรือเป้าในการขายก็คือ high เดิมก็คือหนึ่งเจ็ดสี่สอง นะครับอันนี้เป็น target แล้วก็หนึ่งเจ็ดห้าห้าเป็นเป้า ที่เราทดสอบอยู่แล้วก็เป้าไกลๆเลยนะครับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดจุด อ่าหนึ่งเจ็ดเจ็ดแปดนะครับแล้วก็หนึ่งแปดหนึ่งสองนี่เป็น target นะครับ ผมมองว่าถ้า sell จริงๆเนี่ยถ้ามาเนี่ยผมมองว่าตรงเนี้ยน่าสนใจนะถ้าไม่ผ่านมีจุดกลับตัวมีโอกาสได้เล่นรอบขาย่อของการจบ cycle ของรอบใหญ่ได้ยกเว้นว่าทั้งชุดเนี่ยไม่ใช่ impulse เป็น non อันนี้ก็อีกเรื่องนึงนะครับประมาณนี้ ก็อย่าลืมนะใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืม อ่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วก็จะมีในส่วนของแจ้งประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมใครที่สนใจเรื่องของการเปิดพอร์ตก็สามารถคลิกที่คำว่าแสดงเพิ่มเติมด้านล่างได้นะจะมีให้คลิกให้ดูตรงนี้ แล้วกดคำว่าเริ่มต้นการเทรดนะครับก็คลิกตรงนี้ได้เลยนะครับก็สามารถสมัครเข้ามาอยู่ในกลุ่มเพื่ออ่าดูมุมมองไอเดียในการเทรดของแผนการเทรดทั้งคริปโตทองคำด้วยกันได้นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะก็ใครสนใจก็ลอง สมัครเข้ามาได้นะครับก็สุดท้ายก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมาก สวัสดีครับ